วันนี้นะครับเราจะมาเจาะลึกดวงชะตาของคุณทั้ง สิบสอง นักกษัตริย์ แต่เราจะแบ่งเป็นทั้งหมด สี่ อี พี อี พี ละ สาม นักกษัตริย์นะครับ เอาล่ะวันนี้เราจะมาพูดถึงนักกษัตริย์คนที่เกิดในปีชวดฉลูแล้วก็ขาลนะครับ บางคนเอ๊ะหมอกฤษณ์เคยทำนายไปแล้วไม่ใช่หรอ ใช่ครับ นั่นเป็นการทำนายตามตำราไทยตำราจีน และก็ตำราอินเดียนะครับ แต่วันนี้ครับผมจะมาทำนายเจาะลึกดวงชะตาของท่านด้วยศาสตร์ทางโหราศาสตร์และศาสตร์ของเลขศาสตร์ทางยุโรปรวมกันเลยครับพร้อมวิธีเสริมดวงและเลขมงคลประจำตัวของท่านด้วยเช่นเดียวกันนะครับเรียกว่าคลิปนี้มีความละเอียดแม่นยำมี สี่ อี พี ด้วยกันฝากติดตามด้วยนะครับก่อนอื่นเลยนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับจะกราบขอบพระคุณทุกท่านอย่างมากๆเลยนะครับช่วงนี้ Subscribe นี้ขึ้นน้อยนะฮะหมดกำลังใจนิดนึงนะครับยังไงฝากทุกท่านช่วยกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับฝากกดแชร์กับ kritconfirm ตรงนี้จะกราบขอบพระคุณมากๆครับกดตอนนี้เลยนะฮะกดหนึ่งแชร์ขอให้ท่านร่ำรวยครับกดสองแชร์ขอให้เป็นเศรษฐีกดสามแชร์ขอให้เป็นมหาเศรษฐีและที่สำคัญนะครับถ้าท่านใดชื่นชอบใน kritconfirm นะครับฝากกดดาวให้ kritconfirm จะกราบขอบพระคุณทุกท่านอย่างมากๆเลยนะครับสำหรับท่านที่เกิดในปีชวดหรือปีหนูนะสัญลักษณ์ก็คือเลขหนึ่งนะครับตามตำราท่านว่าเป็นคนมีสติปัญญาดีสมองดีมากครับถ้ามีโอกาสได้ศึกษาเล่าเรียนจะเรียนเก่งติดอันดับต้นๆเลยนะฮะถนนชีวิตจะเจริญก้าวหน้ามีวาสนาอนาคตก้าวไกลสามารถเรียนรู้จบได้ถึงปริญญาโทหรือด็อกเตอร์เลยทีเดียวนะครับแต่ต้องบอกครับคนที่เกิดปีชวดนั้นเป็นดวงชะตาที่ขึ้นสุดลงสุดนะครับถ้าไปในทางที่ดีก็จะไปเป็นเจ้าคนนายคนเป็นคนร่ำรวยไปเลยแต่ถ้าอยู่ในสังคมที่ผิดอาจจะตกต่ำหรือขั้นติดคุกติดตารางได้เลยนะครับอุปนิสัยของคนเกิดปีชวดนะครับเป็นคนทำอะไรรวดเร็วทันใจครับแต่บางครั้งก็เอาใจตนเองเป็นใหญ่ค่อนข้างไปทางมีทิฏฐินะครับคือเป็นคนที่ดื้อรั้นในความคิดครับเพราะว่าตกอิทธิพลของดาวธาตุไฟคือดาวอาทิตย์มีจิตใจเร่าร้อนถ้าดูตามตำราต่างๆท่านว่าปีชวดเป็นธาตุน้ำนะครับแต่น้ำนี่ไม่ใช่น้ำเย็นนะครับเป็นน้ำอุ่นหรือน้ำร้อนมากกว่านะครับคนปีนี้จะเป็นคนที่มีคำพูดไม่ค่อยเพราะครับเป็นคนพูดอะไรตรงไปตรงมาเกินกว่าคนส่วนใหญ่จะรับฟังได้จนบางคนอาจจะบอกว่าเป็นคนปากหมาส่วนใหญ่เป็นคนชอบพูดก่อนคิดมักผิดมากกว่าถูกและจะถูกคนอื่นอิจฉาริษยาตลอดเวลาถ้าดูตามชนสาครับปีชวดจะตกอยู่ในราศีธนูดาวเจ้าเรือนจะมีดาวพฤหัสบดีเป็นเกษตราธิบดีธาตุดินแต่มาอยู่ในราศีธนูคือธาตุไฟเป็นคนเก่งแต่เก่งแบบมีทิฐิจึงมีจิตใจค่อนข้างจะดื้อรั้นขาดความอ่อนโยนไม่ยอมโอนอ่อนผ่อนตามผู้ใหญ่หรือผู้อาวุโสกว่านะครับมักจะมีปัญหาขัดแย้งกับผู้หลักผู้ใหญ่หรือคนทั่วไป แต่ถ้าแก้ตามวาสนาตรงนี้ได้จะดีมากๆเพราะคนที่เกิดในปีชวดถ้าเข้าหาผู้ใหญ่หรืออยู่ใกล้ผู้ใหญ่จะร่ำรวยนะครับในเรื่องของความคิดเห็นฮะอาทิพ่อแม่ครูบาอาจารย์ชอบแสดงอาการขัดขืนไม่ยอมอ่อนข้อให้กับผู้หลักผู้ใหญ่เลยนะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้ต้องระมัดระวังและปรับปรุงใหม่ครับเพราะคุณจะพลาดโอกาสดีๆมากๆเลยนะครับเมื่อเอาเลขหนึ่งกับเลขห้ามาผสมกันครับจะเป็นดาวคู่มิตรตำราท่านว่าเป็นดาวคู่มิตรที่ดีนะครับมีแรงสนับสนุนให้ชีวิตก้าวหน้าไปในทางสร้างสรรค์ที่ดีแต่ดาวคู่หนึ่งกับห้านี้นะครับเป็นดาวทิฏฐิทั้งคู่เรียกได้ว่าแก่กล้าวิชาจึงควรลดทิฏฐิให้มากๆจึงจะดีนะครับควรเสริมดวงชะตาด้วยการปลูกต้นสับปะรดหรือต้นตาลการดำเนินชีวิตของคุณจะเจริญรุ่งเรืองและก้าวหน้านะครับถามว่าหนึ่งกับห้ามาจากไหนหมอกฤษณ์หนึ่งก็เป็นนักกษัตริย์ปีแรกส่วนเลขห้าก็มาจากดาวเจ้าเรือนของราศีธนูซึ่งปีชวดสถิตอยู่นั่นเองนะครับต่อมาครับถ้าที่เกิดในปีฉลูหรือปีวัวนะฮะสัญลักษณ์ก็คือเลขสองนะครับชีวิตของคนที่เกิดปีนี้จะมีอุปนิสัยค่อนข้างวิตกกังวลคิดเล็กคิดน้อยเป็นคนที่เชื่อคำคนอื่นได้ง่ายเข้าข่ายหูเบานะครับบางครั้งชอบฟังความข้างเดียวเชื่อแบบหัวปักหัวปั๊มไม่ละแวงสงสัยเลยครับเพราะฉะนั้นคนที่เกิดในปีฉลูมักจะถูกคนใกล้ชิดใกล้ตัวหักหลังหรือทำร้ายโดยที่เขาไม่รู้ตัวบ่อยครั้งจริงๆเพราะฉะนั้นครับสิ่งที่คุณต้องปรับปรุงนะครับคือคุณต้องฟังหูไว้หูแล้วก็ต้องหูหนักนิดนึงคนเกิดปีฉลูจะเป็นคนที่ซื่อสัตย์สุจริตมักจะชอบถูกคนอื่นเอาเปรียบชอบถูกคนอื่นคดโกงทำให้คนอื่นรวยแต่พอรวยเสร็จก็มักถูกถีบหัวส่งถ้าดูตามตำราหรือตามดาวสัญลักษณ์คือเลขสองปีฉลูเนี่ยนะฮะคือเป็นนักกษัตริย์ที่สองก็หมายถึงเลขสองนะฮะบ่งบอกถึงเงินที่ใช้จ่ายประจำวันนั้นฉะนั้นคนที่เกิดปีนี้นะฮะจึงมีกฎเรื่องการเอาใจใส่เรื่องเงินรายได้เป็นสำคัญต่อให้ลำบากแค่ไหนก็เอาตัวรอดได้จึงไม่ขัดสนครับมีเงินมีทองพอกินพอใช้ได้อย่างชัดเจนทีเดียวเป็นคนมีจิตใจงามรักพ่อแม่พี่น้องเพื่อนฝูงและมีบุคลิกที่ยิ้มแย้มแจ่มใสอยู่เสมอเป็นที่ถูกใจของผู้ใหญ่อนาคตจึงเป็นใหญ่เป็นโตได้แต่สิ่งที่ต้องระวังคือคนที่ใกล้ชิดมีทั้งดีและไม่ดีสำคัญพวกที่ไปจบสพจะทำให้เสียหายในภายหลังนะครับถ้าดูตามชันษาปีเกิดนะครับปีฉลูตกอยู่ในราศีมังกรนะครับดาวเจ้าเรือนเป็นดาวเสาร์คือดาวธาตุดินเป็นเรือนธาตุของดาวพฤหัสบดีคือธาตุดินนะครับเจ้าดวงชะตาจะเป็นคนหนักแน่นในด้านความคิดแต่จะผิดหลักไปนิดก็ตรงที่ชอบคิดเล็กคิดน้อยคอยหวาดระแวงไปทั่วทำให้คนอื่นยุยงยั่วยุได้ง่ายต้องปรับปรุงนิสัยด้านนี้ให้ดีเลยนะครับวิถีชีวิตของคนปีฉลูนะครับเมื่อเอาดาวจันทร์ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของปีฉลูมารวมกับดาวเสาร์ซึ่งเป็นเจ้าเรือนของราศีมังกรจะได้สองกับเจ็ดซึ่งเป็นดาวคู่พัดพรากครับในช่วงปฐมวัยหรือวัยต้นๆนะฮะคนปีฉลูจะเป็นคนที่ใช้เงินเก่งออกแนวสุรุ่ยสุร่ายบางทีเงินไม่พอใช้กลายเป็นคนมีหนี้มีสินติดตัวแต่เมื่ออยู่ในวัยกลางคนนะฮะก็จะรู้จักประหยัดมัธยัสถ์ขึ้นนะฮะดาวจันทร์ของเจ้าชะตาเป็นจันทร์บนท้องฟ้าที่เด่น มากๆชีวิตบั้นปลายของคนปีฉลูนั้นส่วนใหญ่ไม่ลำบากมีกินมีใช้ไม่มีคำว่าจนไม่มีคำว่าล้มละลายแต่จะรวยล้นแค่ไหนนั้นให้ดูที่ธุรกิจของเจ้าชะตาครับยิ่งเจ้าชะตาเป็นคนยิ้มแย้มแจ่มใสจะทำให้ชีวิตยิ่งรุ่งเรืองมากเลยนะเพราะฉะนั้นปีฉลูต้องยิ้มเข้าไว้นะฮะอย่าทำหน้าเคร่งเครียดหรือมีปัญหาชีวิตอันนั้นดวงจะตกนะครับควรเสริมดวงชะตาด้วยการปลูกต้นพุทราต้นมะขามนะฮะจะทำให้ชีวิตเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าเป็นเศรษฐีได้อย่างชัดเจนเลยทีเดียวนะครับนักกษัตริย์ต่อมาฮะคือคนที่เกิดในปีขาลหรือปีเสือนั่นเองนะครับสัญลักษณ์ก็คือเลขสามตามตำราเขาว่ามีกิริยาและอุปนิสัยคล้ายเสือนะครับชอบท่องเที่ยวไปในสถานที่ต่างๆตั้งแต่รุ่นเล็กจนถึงรุ่นใหญ่คนเกิดปีนี้นะฮะเป็นคนเบื่อง่ายนายเร็วแล้วก็โกรธง่ายหายเร็วแล้วก็จะเป็นคนเที่ยวเก่งถือว่าการท่องเที่ยวเป็นกำไรของชีวิตจึงคิดเที่ยวไปจนพอใจถึงจะหันมาใส่ใจเรื่องการงานตั้งหลักปักฐานจากนั้นก็จะตั้งตัวได้แต่อาจจะเป็นคนที่ตั้งตัวช้านิดหนึ่งนะฮะสำหรับคนที่เกิดในปีขาลนะครับชีวิตของคนปีขาลเป็นคนมีสติปัญญาดีเรียนรู้ง่ายเข้าใจง่ายแต่ถ้าไม่มีใครคอยบังคับปล่อยไปตามยถากรรมจะเป็นคนหลักลอยเป็นพ่อพวงมาลัยแม่พวงมาลัยเพราะตามใจตัวเองเอาแต่ใจตัวเองเป็นใหญ่ชอบใจใครก็คบหาแล้วก็ไม่ชอบใจใครก็ห่างเหินเลยนะครับจึงเป็นที่มาของการที่เป็นคนมีเพื่อนมากฮะแล้วก็ชอบคบเพื่อนมากหน้าหลายตาจะหลงเพื่อนเชื่อเพื่อนนะครับถ้าได้เพื่อนดีชีวิตจะรุ่งเรืองครับถ้าได้เพื่อนไม่ดีชีวิตจะตกต่ำกว่าจะคำหาแสงสว่างเจอก็เกือบจะสายเกินไปแล้วนะครับตามดาวนักษัตริย์ของคนเกิดปีขาลครับปีขาลคือดาวอังคารเลขสามครับบอกว่าเจ้าชะตาเป็นคนขยันขันแข็งเวลาทำงานก็ทำจริงจังแต่เวลาเที่ยวก็เที่ยวจริงเวลาใช้จ่ายเงินก็ใช้จ่ายเงินจริงจังเป็นคนที่เรียกว่าหาเงินเก่งแล้วก็ใช้เงินเก่งด้วยนะครับเป็นทั้งชายทั้งหญิงครับแต่คนปีขาลจะเป็นคนที่มีโชคอยู่เสมอนะครับถ้าเขาและเธอมีนิสัยชื่นชอบไปในทางสวดมนต์ไหว้พระอยู่เป็นประจำจะทำให้ดวงชะตาวาสนาดีขึ้นอย่างมากๆเลยทีเดียวแนะนำนะกระถางเงินล้านนะฮะอันนี้สำคัญมากๆเลยนะครับเมื่อเอาเลขสามในปีนักษัตริย์มารวมกับเลขในราศีกุมซึ่งก็คือเลขแปดจะได้เลขสามแปดได้คู่ดาวธาตุลมนะครับผสมผสานออกมาว่าเจ้าชะตาเป็นคนมีความจำดีมีความว่องไวครับแต่เป็นคนหูเบาเชื่อคนง่ายเพราะดาวคู่นี้เป็นดาวธาตุลมนะครับและธาตุก็อยู่ในราศีกุมคือธาตุลมเช่นกันนะครับจะทำงานแข่งขันกับใครก็ถูกเขาเอาเปรียบเรื่องเงินเรื่องทองอยู่ล่ำไปบางทีก็ได้แต่เป็นเจ้าหนี้เขาตลอดกาลแต่ไม่เคยมีใครเอาหนี้มาใช้เลยนะครับเรียกได้ว่าถูกชักดาบอยู่ตลอดส่วนนิสัยโดยรวมคนที่เกิดในปีขาลนะครับชอบอาสาสมัครกล้าแสดงออกเป็นคนชอบช่วยเหลือผู้อื่นนะครับแต่ไม่ฝืนเผชิญหน้าถ้ารู้ว่าสู้ไม่ได้ก็ไม่เอาอ่ะเป็นลักษณะนั้นหลบฉากไว้ก่อนนะครับควรเสริมดวงชะตาการปลูกต้นมะพร้าวชีวิตจะเจริญก้าวหน้าดีขึ้นอย่างมากๆเลยทีเดียวครับเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการเจาะลึกดวงชะตาของคุณนะครับเรียกได้ว่าครบถ้วนเลยทีเดียวนะครับแล้วก็มีทั้งเลขมงคลมีทั้งเคล็ดเสริมดวงมีทั้งชะตาวาสนาครับต้องบอกว่าตำรานี้นะครับเป็นตำราที่มาจากโหราศาสตร์และก็เลขศาสตร์ของทางฝั่งยุโรปซึ่งผมรวบรวมมาจากหลายๆตำราแล้วก็นำมาบวกกับประสบการณ์ส่วนตัวที่คอนเฟิร์มในการที่จะนำมาถ่ายทอดให้กับท่านได้รู้และเข้าใจใน สิบ บสอง นักกษัตริย์ หวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่ตัวท่านครับ ขอหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เพื่อเป็นกำลังใจจะกราบขอบพระคุณมากๆนะครับอยากดูดูคอนเฟิร์มโทรที่เบอร์ หนึ่ง เก้า ศูนย์ หนึ่ง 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 สอง สาม ศูนย์ นะครับ ฝากอุดหนุนนาฬิกานำโชคกฤษคอนเฟิร์ม Watch ของผมด้วยครับ ท่านใดที่อยากสั่งซื้อนาฬิกากฤษคอนเฟิร์ม Billionaire Watch ไอ เอฟ เก้าเก้าเก้า นะครับ ต้องบอกว่านาฬิกานี้นะครับ ดีนอกและก็ดีในครับ ต้องบอกว่ามาจากประสบการณ์สะสมนาฬิกา แล้วก็ความชอบนาฬิกามากว่า สิบ ปีของผมครับ การออกแบบนะครับ เป็นรูปถังเบียร์นะครับ เป็นสี rose gold นะครับ ที่สำคัญเลยนะครับ ท่านจะเห็นหมุดนะฮะ จะเป็นรูปดาว สิบ ดวง ก็หมายถึงว่าท่านจะทำการอะไรจะโชคดีในทุกทิศทุกทาง จะไปทิศไหนก็จะมีแต่โชคลาภและก็ความเป็นมงคลนะครับเพราะว่ามาจากตำแหน่ง สิบ ทิศเลยครับ ตรงตำแหน่ง หก นาฬิกานะครับ ยังมีกังหันแชร์กงหมิว มันจะหมุนขึ้นตลอดเวลานะครับ หมายถึงชีวิตท่านจะไม่มีวันตกต่ำครับ แล้วก็จะร่ำรวยจะขึ้นตลอดไม่มีคำว่าลงครับ ข้างในนะฮะท่านดูโครงครับ จะมีลักษณะเหมือนกับแมงมุมนะครับ แมงมุมนั้นเมื่อกางใยแล้ว สิ่งมีชีวิตหรืออะไรก็ไม่สามารถออกไปได้ เพราะฉะนั้นครับ เมื่อปั่นเงินเรียกเงินแล้ว เมื่อท่านรับเงินเงินก็จะเข้าอย่างเดียวไม่ออกออกยากนะครับ ที่สำคัญนะฮะด้านหลังยังมีคาถาเพ่งเพ่งพาพาหาหารือรือนะครับ เป็นหัวใจคาถาเงินล้าน และพร้อมกันนั้นยังปลุกเสกหนึ่งร้อยแปดจบด้วยคาถาเงินล้านนะครับ ต้องบอกว่าดีนอกดีในครับ ทั้งระบบนาฬิกานั้นเป็น automatic ไม่ต้องใส่ถ่านนะครับ แล้วก็ที่สำคัญครับ ใช้ออกงานสังคมได้ แล้วก็ใช้ในชีวิตประจำวันได้ เพราะกันนั้นยังเป็นเครื่องรางเครื่องนำโชคที่ออกแบบให้ถูกหลักความเป็นมงคลต่างๆ โดยหมอกฤษคอนเฟิร์มเองเลยทีเดียว ผมคัดสรรรูปแบบแล้วก็เลือกรูปแบบอย่างดีที่สุดมาให้กับตัวท่านเลยนะครับ ราคาเรือนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับ สนใจก็ติดต่อเข้ามาในแฟนเพจในข้อความสั่งจองสั่งซื้อได้เลยฮะ พร้อมส่งเลยนะครับ